สวัสดีจากชิคาโกค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOD MOM WOW กลับมาเจอพี่มดในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง Green Card Lottery Diversity Visa โดยเฉพาะ DV 2020 นะคะ ที่ได้รับเลือกแล้วติด Executive Order หรือว่า Immigration Visa Ban เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่แล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้เจ้าวีซ่าแบนตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ส่งผลกระทบกับคนที่ขอใบเขียวหลายๆประเภท และหนึ่งในนั้นก็โดนโดยตรงเลยกับ Diversity Visa หรือวีซ่าล๊อตโต้นี่เองนะคะ ก็ณตอนนี้เนี่ยใครหลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่าหลังจากที่มี Executive Order ตัวนี้ออกมาเนี่ยก็มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทราบเรื่องนี้เดี๋ยวพี่มดเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะมีเป็นทีมทนายนะคะที่เรียกว่า AILA นะคะ American Immigration Lawyer Association ซึ่งเป็นทีมทนายนะคะจากหลายบริษัทเป็นทีมทนายเก่งๆ หลายคนเขารวมตัวกัน แล้วก็ build case เนี่ยเพื่อที่จะทำ lawsuit ตัวนี้ แล้วก็ฟ้องร้องให้ฟรีเลยนะคะ ก็คือว่าเขาทำให้ฟรีไม่ชาร์จเลย ก็คือ เขาก็ได้รวบรวมเคสของทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากไอ้ตัว Executive Order ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะไอ้เจ้าตัววีซ่าล๊อตโต้นะคะ หมายรวมไปถึงคนที่ ขอใบเขียวหลายๆประเภทแล้วเจอแบนตัวนี้ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนนะ แล้วก็คือในการรวบรวมเคสของทนายกลุ่ม ไอ้ AILA เนี่ยนะคะ เขาก็ได้ รวบรวมคนน่ะทุกเคสน่ะจากทั่วโลกเอาเป็นว่าแบบจาก 6 ทวีปเลย และโดยเฉพาะ เขาได้เคสของ วีซ่าล๊อตโต้เนี่ยมาจำนวน 7 เคสก็คือจากมาครบจาก 6 ทวีปเลยนะคะ เพื่อที่จะ represent case ก็คือทำ lawsuit ตัวนี้นะ แล้วเจ้าการฟ้องร้องครั้งนี้เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะ remove ban น่ะก็คือ block immigration visa ban ตัวนี้นะคะ คือ block ถ้าเกิดว่า ฟ้องร้องชนะหรือบล็อกสำเร็จเนี่ยก็คือคนที่ติดอยู่ตรงแบนเนี้ยก็ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า DV 2020 เนี่ยบางกลุ่มเนี่ยก็สามารถที่จะ อาจได้อนุมัติวีซ่าแล้วก็ กลับเข้าไปสู่เรียกว่า process ปกติได้ ฟ้องร้องของ AILA เนี่ยนะคะ จุดประสงค์เขาเพื่อต้องการที่จะ obtain เจ้าตัว TRO นะคะ TRO ก็คือเป็น temporary restraint orders ซึ่ง ถ้าเกิดว่า คือทางเรียกว่าทางทีมทนายเนี่ยจะต้อง proof ให้ judge นะคะ เห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี TRO ตัวนี้เนี่ยคนที่ เรียกว่าผู้ร้องทุกข์เนี่ยจะได้รับความเจ็บปวดเดือดร้อนสาหัสสากรรจ์ แล้วก็เรียกว่าชีวิตเขาจะบัดซบเอางี้ดีกว่านะเขาจะต้อง proof ให้ได้ แล้วกรณีสมมุติว่าถ้าได้เจ้าตัว TRO ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ กลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มคนที่จะได้ไปต่อเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น category ไง สมมุติว่าคนที่มีโอกาสสูงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ได้วีซ่าอยู่ในมือแล้ว และแต่ว่าติดเขาเรียกติดวีซ่า ban ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนที่แบบอยู่ทางยุโรปใช่ไหมตอนนี้มันยังติดเป็น travel ban ก็คือว่ายังไม่อนุญาตให้เข้าอเมริกา คือคนที่มีวีซ่าในมืออยู่แล้วเงี้ยเขาก็ยังสามารถที่ยังจะพอเข้ามาได้มา activate ใบเขียวได้นะ แล้วกลุ่มคนที่2เนี่ยที่จะมีโอกาสสูงก็คือว่าคนที่ได้เขาเรียกว่าschedule interview ไปเรียบร้อยแล้วกับทางสถานทูตนะ แต่เสร็จแล้วเนี่ยสถานทูตเกิดปิดขึ้นมานะทำให้แบบไม่สามารถที่จะไป สัมภาษณ์ได้ แล้วก็ทำให้แบบทุก process เนี่ยมันหยุดหมด อีกกลุ่มคนนี้เนี่ยก็ถ้า1สถานทูตเปิดและ 2เจ้า TRO ตัวนี้สมมติว่าถ้าฟ้องชนะแล้วสามารถที่จะ block executive ban ตัวนี้ได้เนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ schedule การสัมภาษณ์ใหม่อะแล้วก็คือยังมีโอกาสที่เรียกว่าไปลุ้นต่อว่า กงสุลเนี่ยจะอนุมัติวีซ่าหรือไม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ยังพอมีความหวัง แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มคนที่ตัวเลขสูงๆอ่ะที่ยังไม่ได้ที่ KCC เนี่ยยังไม่ได้อีเมล ขอเอกสาร หรือว่ายังไม่ได้อีเมลเรียกนัดสัมภาษณ์เลยเนี่ย คือพี่มดมองว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ไม่น่าจะได้ไปต่อนะ เพราะว่ามันเหลือเวลาที่จะออกวีซ่าไอ้ fiscal year เนี่ย มันเหลืออีกแค่2 เดือนนะคะ เพราะว่ามันจะไปจบที่ 30 September นะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆถามมานะคะว่า ไอ้ตัว fiscal year เนี่ยมันสามารถที่จะ extend ได้ไหมก็คือว่าเลื่อนออกไปได้ไหม แล้วไอ้การฟ้องร้องครั้งนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า negotiate ต่อรองกับเรื่อง extend fiscal year ด้วยหรือไม่ คือคำตอบก็คือไม่นะคะ เขาแค่ต้องการขอเจ้าตัว TRO ก็คือ temporary restraining order เพื่อที่จะ block ไอ้เจ้าตัว executive order ตัวนี้ แล้ว เหมือนกับแบบว่า ก็คือจะเหลือเวลาอีกแค่ 2 เดือนนะคะที่จะให้เรียกว่าเคสเนี่ย process ได้เคสที่ติดอยู่ที่เหลืออยู่ process ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องออกวีซ่าต้อง process เคสให้เสร็จภายใน September 2020 เนี่ยนะคะสำหรับ DV 2020 เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า time is enemy แล้วถ้ามาพูด หลักจริงๆแล้วเนี่ยตามตัวบทกฎหมายถ้าเกิดว่าจะต้องมีการ โอกาสในการที่จะ extend fiscal year เนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเนื่องจากว่ามันต้องทำออกมาเป็นกฎหมายนะแล้วก่อนที่จะทำมาเป็นกฎหมายเนี่ยมันต้องมีการร่าง proposal ก่อนก็คือทีม lawyer ก็ต้องร่าง proposal ส่งไปให้ House Representative อนุมัติแล้ว House ต้องส่งไปให้ Senate อีกแล้ว Senate เนี่ยก็จะมีแต่ Republican ทั้งนั้นเลยซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคือไม่ได้ต้องการไอ้ตัว Diversity Visa โปรแกรมอยู่แล้วท่านต้องการที่จะยกเลิกตั้งแต่ปี 2017-2018 แล้วแหละที่พยายามที่จะ cancel โปรแกรมนี้นะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าให้ Senate เนี่ย ให้ proposal ตัวนี้นะผ่าน Senate ไปอีกไปถึง President President ก็ไม่เซ็นอยู่ดีเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการ extend fiscal year เนี่ย ตัดไปได้เลยเป็นไปไม่ได้ส่วน DV 2021 นะคะคนที่ได้รับเลือกอย่าพึ่งเครียดอย่าพึ่งกังวลอะไรมากมายนะคะเพราะว่ายังมีเวลาอยู่มากมายนะคะในการที่ KCC จะ process case ถึงแม้ว่าเจ้าตัว Executive Order ตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบแต่ว่าเท่ากับว่าเวลาของ DV 2021 เนี่ยมันก็จะหายไป 3 เดือนเนอะแต่ณตอนนี้เนี่ย KCC ก็ยังเรียก เขาเรียกว่าให้ส่งเอกสารยัง process case ภายในอยู่นะคะทุกอย่างเนี่ย ยังมีการดำเนินการอยู่ยกเว้นแต่ว่าการเริ่มสัมภาษณ์เนี่ยของคนที่อยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะก็จะเริ่มเดือนมกรา ปี 2021 นะคะแต่ส่วนที่ใครที่ทำเรื่อง adjustment of status คนที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีผลกระทบจากตัว executive order ตัวนี้เพราะฉะนั้น อาจมีการ เรียกสัมภาษณ์ในช่วงเดือนตุลาคมนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องขึ้นอยู่กับว่า Congress เขาจะต้องอนุมัติจำนวนวีซ่าให้ด้วยและคิวหมายเลขคิวของคุณน่ะมันจะต้องมาถึงหมายเลขคิวของคุณด้วยนะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าคุณกรอกฟอร์ม DS 260 แล้วก็ส่งเอกสารเรียบร้อยแล้วมันถึงจะมีการสัมภาษณ์ได้นะคะโอเคเข้าใจตรงกันเนาะแสดงความเสียใจกับ DV 2020 สำหรับคนที่ไม่สามารถไปต่อได้นะแล้วสำหรับใครบางคนถ้าเกิดว่ายังมีความหวังก็สู้ๆกันต่อไปพี่มดเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่มดด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้เวลาพี่มดอัปเดตข้อมูลข่าวสารก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มด อัปโหลดคลิปใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย